พื้นที่โกดังเก็บสินค้าดิเพื่อนๆ โกดังเก็บสินค้าเป็นไม้ ห้องเก็บของ อันนี้ โกดังเก็บสินค้า ใหญ่โตมากเลย ดูเขาทำการถ่ายเทอากาศ ล่องแผ่น ล่องแผ่นฝ้าเพดาน ล่องแผ่นฝ้าเพดาน ถ่ายเทอากาศ ระบบตั้งไฟ โลจิสติกของเขาแน่นอน วันนี้ก็เปิดโกดังสินค้านะ ท่อเดินระบบอากาศความเย็นความร้อนระบายอากาศ ดูหลังคาเขาสินะ เขาจะมีทาง ปล่อยทางช่องของอากาศ ดูสิเพื่อนๆดูนะ ได้มาตรฐานขนาดไหน ดูโกดังสินค้าดูที่พื้น พื้น ดูที่พื้น พื้นโกดังสินค้า ดูพื้น พอเขาแบบรถวิ่งรถคอนเทนเนอร์วิ่งข้างในยังไม่แตกเลย พื้นไม่มีแตก เก็บความเย็นด้วย รถคอนเทนเนอร์รถสิบล้อมาวิ่งยังไม่แตกเลย นะดูสินค้าเขาเก็บไว้ นะเขาเก็บสินค้าไว้ นี่คือโกดังเก็บสินค้านะคะเพื่อนๆโลจิสติกนะคะ ดูการก่อสร้างของเขาระบบความเย็นดูท่อดูท่อ ท่อส่ง ดูระบบท่อ นะดูระบบท่อ ดูท่อท่อท่ออากาศ ท่อถ่ายเทอากาศ เขามีห้องใต้ดินด้วยนะเพื่อนๆนะ มีห้องใต้ดินค่ะเอาไปห้องค่ะตรงนี้เป็นห้องเก็บสารเคมีเกี่ยวกับวัตถุเคมีไฟ ที่มันสตาร์ทกับไฟได้รวดเร็ว เก็บเคมีนะ เป็นห้องที่เก็บเคมีเก็บสีเก็บสเปรย์เก็บพวกอะไรที่วัตถุไวไฟ พวกเนี้ย วัตถุไวไฟ ห้องใหญ่มาก ดูความสูงของพื้นห้อง ดูความสูงการก่อสร้างเขา ก่อสร้างมาตรฐานมากเลยดูพื้นที่ ดู ผังหลังคา ประมาณ ความสูงพี่คิมกะได้จากพื้นถึงหลังคาก็ประมาณ เดี๋ยวดูที่ต้นเสามันเนาะเสาแต่ละต้นเสาแต่ละต้นก็ห่างกันประมาณ แปดเมตร แปดเมตรเสาแต่ละต้นตั้งห่างกันนะคะ การสร้างโกดังเก็บสินค้าของเขาดูสิ เสาแต่ละต้นห่างกันแปดเมตรนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ดูทุกอย่าง ความกว้างความกว้างของพื้นที่ นะคะ ฝ้าเพดาน หลังคาเขาใช้ระบบ กระเบื้องทนไฟกันความร้อนความเย็น แต่ยุโรปไม่ต้องกลัวค่ะ อากาศไม่ต้องใช้ air condition เลย ไม่ต้องใช้เครื่องทำความเย็น วัตถุทุกอย่างไม่มีเสีย นี่คือ ภายในห้องโกดังเก็บสินค้าก็เปิดนะคะ โอเคเนาะ เราก็ แค่นี้เนาะ ความสูงก็ประมาณ โกดังเก็บสินค้าของเขาใช้พื้นที่ความสูงก็ไม่สูงมากนะคะ ใช้ความสูงแค่เท่าไหร่ อ๋อ เอาให้ ความสูงของเขาก็ ก็ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เมตร ความสูงถึงพื้นถึงหลังคา แค่นี้เนาะเพื่อนๆนะ แค่นี้นะคะ ไปดูที่ ทะลุไป นี่ห้องเก็บสารเคมีนะคะ ดูดูเสา เปรียบเทียบจากพื้นถึงหลังคา ประมาณ สิบ สิบแปดเมตร สิบแปดเมตร ดูพื้นฟอร์เขา ขนาดลังสินค้ามาตั้งพื้นฟอร์ไม่มีกระทบเลย พื้นฟอร์รถสิบล้อวิ่งยังไม่ยุบไม่พังเลยไม่แตกเลย ฟอร์เขาแน่นอนนะ เพราะสินค้ามันลงมาเป็นแบบ คอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์มันมาลงนะ เห็นไหมสินค้ามันมาลงแบบเนี้ย คอนเทนเนอร์มันมาลงสินค้าแบบเนี้ย แล้วรถคอนเทนเนอร์เข้ามาส่งสินค้าเอาของมาลงนะ แล้วรถเครน ขนต่ออีก รถเครนขนต่ออีก นะฮะ ดูสิเพื่อนๆนะ อืม มาด้านนอกด้านนี้มันมีคนน้อยหน่อย ไม่ชอบที่อะไรมันมีคนชุกชุม ดูมาดูฝั่งด้านนี้โกดังเก็บสินค้าที่ใหญ่มากค่ะ พื้นที่ประมาณ หนึ่งไร่ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่ โกดังเก็บสินค้าตรงนี้ โอเคเนาะเจอกันแค่นี้นะคะ พี่กิมซูมแค่นี้นะคะ แต่ระบบฟอร์ ฟอร์เนี่ย ฟอร์คลังสินค้า ดูสิเขาลงเป็น กุลุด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 นะคะ รถสิบล้อวิ่งยังไม่มีพังเลยนะ โกดังที่ใหญ่ใหญ่มากอะ ใหญ่กว้างมากอะเนาะ ดูสิ สินค้าประเภทอะไรอะ เขามีหมด สินค้าที่ส่งมาจากประเทศจีน จะเยอะที่สุด นะคะ พวกโรงงานผลิตโรงงานอุตสาหกรรมที่ส่งมาจากทางประเทศจีนเนี่ย อันนี้เป็นผงผงทำความสะอาด ผงซักฟอกทำความสะอาดนะคะ พวกเสื้อผ้าที่ทำงานสกปรกสกปรก chemical พวกนี้นะคะ สินค้าทุกอย่างส่วนมากจะ มีโรงงานผลิตมาจาก ประเทศจีนนะคะ เป็น โรงงานผลิตสินค้านะคะ แล้วก็เราขยับกล้องมาทางนี้เนาะ เราจะได้ ซูมเห็นทุกอย่างนะคะ เนาะอย่างเงี้ย เห็นไหมโกดังเขาแน่นอนเนาะ พื้นที่หนึ่งไร่นะคะโกดังเก็บสินค้าตอนนี้เขาปล่อยสินค้าออก เปิดให้ประชาชนเข้ามาซื้อสินค้าได้ในราคาที่ไม่สูง มาพวกประชาชนที่มาบริโภคโกดังสินค้าใหญ่มากดูท่อดูท่อ ดูท่อหลังคาโกดัง พื้นที่หนึ่งไร่เขาทำแบบมาตรฐานเลยนะถ้าประเทศไทยเราสร้างมาตรฐานแบบนี้สุดยอดเลยค่ะ ได้อากาศหายใจได้มีท่อนะ เราทำแบบมาตรฐานมากเลยนะคะ โอ้ perfect มากเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ โอเคเนาะจบแค่นี้เนาะ จบแค่นี้นะคะ